ไม่แตกต่างอะไรไปจากละครเรื่องผู้กองยอดรัก ละครที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยทั้งประเทศเช่นกัน
ผู้กองยอดรักครับก็มารับใช้ชาติครับ แล้วก็รับใช้ชาติต่อ ด้วยการทำให้ได้เล่นผู้กองยอดรักด้วยแล้วก็เข้าใจถึงในเรื่องของระเบียบวินัย แล้วก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ทำมาทุกยุคทุกสมัยทำมาหลายหลายรอบแล้วนะฮะมีการมาทำรีเมคขึ้นใหม่ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากของ เอ่อพลทหารพันน้ำสุพรรณ นะครับ มันก็ประสบความสำเร็จอย่างบอกไม่ถูกจริงๆนะเนี่ย ผมก็ไม่เคยพูดเนอร์มาก่อน ผมก็ไม่เคยพูดภาษาสุพรรณผมก็ต้องมาพูดสุพรรณแต่ผมกลับพูดภาษาปากใต้ของพ่อผมไม่ได้
นี่คือภาพความสำเร็จที่ใครๆจำได้ในบทบาทของ Sornram Theappitak ไม่แตกต่างไปจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ทุกคนเคยต้องฮือฮาเพราะการก้าวเข้ามาเป็นพระเอก นี่คือภาพความฮือฮาของพระเอกหน้าใหม่ที่ชื่อ Sornram Theappitak กับผลงานทั้งสองเรื่องสองสถานีที่ออกอากาศพร้อมๆกันในเวลาเดียว
พอมาถ่ายโฆษณาเสร็จ เรียนเทอมสองคราวนี้ปิดเทอมใหญ่ มีละครสองเรื่องติดต่อเข้ามาในวันเดียวกันคือเรื่องสี่แยกนี้อายุน้อยทางช่องสามของอาจิมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชนะครับ แล้วก็ละครเรื่องอรุณสวัสดิ์ของช่องเจ็ดสีณเวลานั้นเนี่ย ผมถ่ายละครโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะอยู่ในเวลาปิดเทอม จันทร์อังคารพุธหนึ่งเรื่องพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกหนึ่งเรื่อง เอ่อเป็นที่สงสัยกันมากเวลาที่หนังสือพิมพ์เขียนว่า สองช่องทำไมพระเอกเล่นสองช่องได้ เราก็ไม่รู้ว่าความหมายคือเราก็เป็นเด็กเราไปทำงาน ก็ประสบว่า สุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จกับเรื่องของอรุณสวัสดิ์มากกว่า
คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าละครเรื่องอรุณสวัสดิ์คือละครที่ใครๆเฝ้าติดตามและถามหาพระเอกหน้าใหม่คนนี้มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
กระแส fever มันเกิดขึ้นเพราะว่า เป็นการทำงานของพี่ต้านิรสัยเรื่องแรกนะครับ ที่ยุคนั้นเนี่ยไม่เคยทำละครแล้วก็ใช้เพลงเป็นมิวสิกวิดีโอ พี่ต้าก็มีเพลง เวลาพระเอกเสียใจดีใจเล่าด้วยเพลงของค่ายต่างๆที่กำลังได้รับความนิยมในยุคนั้นมันก็เลยเป็นการเสนอการเล่าเรื่องที่เป็นแบบใหม่ ของละครวัยรุ่นณยุคเวลานั้นก็เลยทำให้ละครเรื่องอรุณสวัสดิ์นั้นเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาครับ
พอหนังออกไปได้สัก ผมว่าสักเดือนหนึ่งมั้ง มีเด็กคนติดต่อเข้ามาใช้ค่ายเพลงฉันได้ไหมใช้ค่ายเพลงนี้ได้ไหมใช้แบบไม่ต้องใช้คนอื่นได้ไหมเอ่ออะไรอ่ะเดี๋ยวให้เงินนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วกลายเป็นว่าตอนนั้นเลยเป็นกระแสหมดเลยว่าว่า ละครทุกเรื่องยันบัดเนี้ยต้องมีเพลง มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ เออมันระวางตรงนั้นแล้วมันถูกต้องอะไรเงี้ยฮะ
นอกจากละครเรื่องอรุณสวัสดิ์จะเป็นก้าวแรกที่ส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จแล้ว มันยังเป็นก้าวแรกที่ทำให้เขาได้ก้าวขึ้นสู่เวทีเกียรติยศด้วย
ภูมิใจมากครับ ก็ อย่างน้อยเราก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะช่วงวัยรุ่นนั้นนะ ตื่นเต้นตื่นเวที ขึ้นไปรับรางวัล พูดพูดก็พยายามจะระวังให้มากที่สุด ดีใจกับรางวัลแรกนะฮะ
แต่ทว่าข่าวดีทั้งหมดมันกำลังจะถูกเปลี่ยนใหม่ กลายเป็นข่าวร้ายที่ทำลายความรู้สึกในไม่ช้า เพราะเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปูวิชุดาสวนสุวรรณนางเอกคู่ขวัญของ Sornram Theappitak จากละครเรื่องอรุณสวัสดิ์ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะที่ขับรถกระบะของตัวเอง แหกโค้งบริเวณถนนบางนาตราด ระหว่างเดินทางกลับที่พักที่กรุงเทพจนเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน
สะเทือนใจมากฮะ ผมเพิ่งซาบซึ้งถึงความรู้สึกผูกพันครั้งแรกในชีวิต สิ่งที่มันเสียใจมากสุดคือการจากไปโดยไม่มีวันกลับ ของเพื่อนคนนี้ ลางบอกเหตุเกิดขึ้นผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า วันที่สูญเสียปูวิชุดาสุนสุวรรณเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด เป็นวันก่อนวันเปิดกล้องเหินฟ้าเพจเจอร์มาขึ้นว่า เอ่อปูประสบอุบัติเหตุ ปูรถชนรถชนแล้วมาบอกไหมรถชนไม่แจ้งประกันแหละ คือคือด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยมันมันมันหัวเราะใช่ไหมฮะจนกระทั่งเพจเจอร์มันขึ้นอยู่สี่ห้าครั้งห้ารอบจนครั้งที่ห้ามันขึ้นว่าปูวิชุดาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนกรุณาโทรกลับสน.ลาดกระบังด่วน วินาทีที่ผมทราบเรื่องเนี่ย เชื่อไหมครับผมเพิ่ง ลองเสื้อและใส่เสื้อสีดำเสร็จ
โอ้ตอนนั้นก็เรา ตกใจอ่ะเพราะว่า เขาขึ้นมากันเป็นเบอร์หนึ่งทั้งคู่ตอนนู้นอ่ะเออแล้วก็ แล้วก็พอ พอเกิดเหตุตรง อุบัติเหตุเนี่ยก็ทำให้แบบทุกอย่างมันแบบ มันเงียบลง ในในความรู้สึกของทีมงานทั้งหมดก็ เสียใจอ่ะนะเพราะว่า เราก็เห็นกันอยู่เยอะเจอกันเกือบทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็พอวันหนึ่ง อายุเขาสั้นอ่ะเออแต่ว่าก่อนไปเขาก็ได้สูงสุดแล้วนะเขาก็ไปในทางที่ดี
แม้วันที่รอ อยู่ห่างเพียงใด หนทางแสนไกล จงฝ่าฟันไป สูงสุดแผ่นดิน เสียดฟ้ากว้างใหญ่ ก็ไม่เกิน มือเราจะเอื้อมไปถึง
สะเทือนใจกับข่าวการสูญเสียนางเอกคู่ขวัญอยู่ได้สักพัก ที่สุดข่าวที่เคยสร้างความเศร้าใจก็ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับข่าวนางเอกคู่ขวัญคนใหม่ที่ชื่อสุวนันท์คงยิ่ง
แล้ววันรุ่งขึ้น ผมก็ได้เจอกับ ดาวดวงใหม่กบสุวนันท์คงยิ่งฮะที่เขาเอ่อ ได้จุดประกาย ความเป็นนางเอกยอดนิยมของเขา เกิดขึ้นที่เขาพระฉายจังหวัดสระบุรี ผมได้รู้จักน้องกบครั้งแรก ผมบอกเขาว่า กบ จุดธูปแล้วก็ขึ้นมาบนเขากับพี่หนุ่มได้ไหม แล้วก็อธิษฐานจิตเหมือนพี่นะ ว่า เอ่อ เราขอไหว้ไหว้ให้กับดวงวิญญาณของปู ที่อยู่บนสวงสวรรค์ตอนนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของปูที่อยู่ข้างบนฟ้า ช่วยดลบันดาลให้เราทำละครเรื่องนี้ ให้ประสบความสำเร็จนะ ให้เราอย่ามีอุบัติเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้น ขอให้แฟนๆทุกๆคนที่รักปูรักพวกเราสองคนเหมือนที่รักปูด้วย
นี่คือเส้นทางการเข้ามาอยู่ในจุดสำคัญของพระเอกคนดัง Sornram Theappitak เรื่องราวมากมายที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงกราฟชีวิตส่วนใหญ่ของเขา และคือเรื่องราวมากมายที่เข้ามาทำให้ผู้ชายที่เคยรู้สึกว่าอาชีพนักแสดงไม่ใช่อาชีพที่ใฝ่ฝัน ต้องเปลี่ยนใหม่กลายเป็นความรู้สึกนี้
สำหรับวันนี้กับอาชีพการแสดงฮะ เปลี่ยนไปฮะ วันนี้คืออาชีพที่รัก คืองานที่รัก นะครับ คือ คือสิ่งที่ สิ่งที่จะเรียกว่าขาดหายสำหรับชีวิตไปไม่ได้ นะครับ เรามีความผูกพันเกิดขึ้นกับงาน กับบุคคลที่เราทำงานด้วย กับบุคคลที่ได้ชมงานของเราคือแฟนๆของเรา คนที่ดูหนังเราดูละครเราฟังเพลงของเรา เขามีความผูกพันกับเรายาวนานมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เอ่อ เป็นความรู้สึกที่ มีทั้งด้านที่เจ็บปวดก็มี มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก็มีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็เยอะ มีคน นิยมยินดีชื่นชมชื่นชอบก็เยอะมีคนอิจฉาริษยาก็เยอะครับ
ช่วงหน้าเราจะได้รู้กันว่าความรู้สึกของการเป็น DARA หน้าหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม
ถูกหมอดูฟันธงตลอดผู้หญิงต้องเลิกผู้หญิงต้องท้องก่อนแต่ง
โดยส่วนตัวก็รู้จักกับน้องเขาสิครับ
มีข่าวกุ๊กกิ๊กเพราะว่าตอนนั้นน้องจอยเป็นแฟนกับน้องออย
ไม่มีหรอกผมว่าในเน็ตเขียนกันไปเองก็ปกติครับไม่ต้องตกใจกัน
เรียนจบยังไม่แต่งค่ะ เรียนจบต้องทำงานก่อน
แต่มั่นใจว่าเขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะ ว่าว่า เอาเอาเลิกหรือห่างกันฮะ อ่าแล้วเลิกหรือเปล่าฮะเขาพูดคำว่าเลิกป่ะฮะ
มีข่าวว่าเป็นแฟน Sornram ต้องอดทน บางทีถามว่า ขั้นไหนถึงเรียกว่าแฟนคะคำถามคบกันขั้นไหนเขาก็ลงว่าผมกลัวประสาท
ติดตามหาคำตอบจากเจ้าตัวได้ช่วงหน้า